ขอเชิญทุกท่านมาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อดาบส สุมโน อาศรมไผ่มรกต จังหวัดเชียงรายด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง สมาธิทำใจว่างทำอย่างไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ณ โอกาสนี้ ก็จะขอย้ำกล่าวถึง สมาธิ ทำใจว่าง จะขอกล่าวถึงสมาธิทำใจว่าง สมาธิทำใจว่างทำอย่างไร ทำอย่างไร จึงจะชื่อว่า เข้าถึง สมาธิ ที่มีความว่าง ถ้าจะถาม ขึ้นว่าการนึกถึงความว่าง จะถูกต้องหรือไม่ นึกถึงแต่ความว่าง จะชื่อว่า ถูกต้องหรือไม่ ก็มีคำตอบว่าการนึกถึงความว่าง ไม่ถูกต้องตามที่นี้หรือตามความหมายในที่นี้ ก็เมื่อไม่ถูกต้อง ตามความหมาย ของเนื้อความอันนี้ แล้วจะใช้ได้หรือไม่ สมมติว่า คนหนึ่ง นั่งสมาธิ นึกถึงแต่ความว่าง คือ นึกถึง เหมือนกับอากาศที่มีความว่าง อยู่รอบตัวของเรา หรือว่าทุกแห่งทุกหน ก็มีแต่ความว่างทั้งนั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จะนึกถึงแต่ความว่าง อันมีทุกคนทุกแห่ง รอบตัวเรา หรือแม้ในตัวเรา ก็มีแต่ความว่าง จะนึกถึงอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นสมาธิเหมือนกัน ถึงจะไม่ถูกต้องตามความหมาย ของสมาธิทำใจว่าง แต่การนึกถึงความว่างอยู่เสมอเป็นอารมณ์ เรียกว่านึกถึง ความว่างเอามาเป็นกรรมฐาน อันนี้ไม่ผิด คือเป็นสมาธิได้ ถ้าทำแน่วแน่ขึ้นไป จนเป็นเอกัคคตารมณ์ คือมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ก็ จะเข้าใน คำที่พูดว่า ได้ฌาน ฌานนั้นมีอยู่สองอย่าง คือ รูปฌาน กับอรูปฌาน รูปฌาน คือฌานที่มีรูป อรูปฌานคือฌานไม่มีรูป หารูปบ่ได้ ฌานแปลว่าอย่างไร หรือหมายความว่าอย่างไร ฌานนี่หมายถึง จิตเพ่ง หรือเพ่งจิตไป ในอารมณ์นั้นๆเช่นนึกถึงความว่าง หน่วงเอาความว่าง มาเป็นอารมณ์ คือไม่ให้จิตฟุ้งไปในที่อื่น อันนี้ท่านเรียกว่าฌาน แปลว่าความเพ่ง หรือจะพูด เป็นภาษา แบบ ง่ายๆก็คือ สนใจ หรือมุ่งใจ ไปในอารมณ์นั้นๆหรือปลูกใจ ลงไปในอารมณ์ คืออรูปดังที่ได้กล่าวข้างต้น อันนี้เป็นอรูปกรรมฐาน ก็เพราะฉะนั้น จึงว่า ไม่ถูกต้องตามความหมายของสมาธิ ทำใจว่างก็จริงอยู่ แต่ก็ไม่ผิดจากการเป็นสมาธิ คือหมายความว่าเป็นสมาธิได้ และก็ใช้ได้ และก็เหมือนกับที่อธิบายมาแล้ว คือเป็นอรูปกรรมฐาน สมาธิ ที่ทำใจให้ว่าง ที่แท้ เป็นอย่างไร การทำใจให้ว่าง ที่แท้ ไม่ ไม่ต้องเพ่ง หรือไม่ต้องทำความว่างนั้นไม่ต้องทำ ไม่ต้องเพ่งจิตด้วย เพราะเหตุใด ก็เพราะว่าความว่างนั้น มันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความว่างนั้นมีอยู่แล้ว คือเป็นของเดิม เป็นของที่ไม่ต้องทำ เป็น เป็นธาตุ ชนิดหนึ่ง เป็นธาตุชนิดหนึ่ง จะว่าเป็นอากาศธาตุหรือเป็นอมตะธาตุก็แล้วแต่จะสมมุติเรียก แต่ความว่างอันนั้นมีอยู่เป็นของเดิม คือไม่ต้องทำ ถ้าจะเปรียบ เปรียบก็เหมือนกับว่า บนดอย บนดอยตุง บนดอยตุงนั้น มีสิ่งที่กระทำขึ้น เป็นของใหม่ คือ พระตำหนักสมเด็จย่า เช่น พระตำหนักสมเด็จย่าหรือสวนดอกไม้ อะไรที่เขาไปตกแต่งกัน อันนี้คือเป็นของที่ทำขึ้น หรือแม้พระธาตุดอยตุง ก็เป็นสิ่งที่กระทำขึ้น สมัยพระกัสสปะ มหากัสสปะ ได้ เอาพระบรมธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประดิษฐานในที่นั้น ก็กลายเป็นพระเจดีย์ หรือพระธาตุขึ้นมา ภายหลัง ก็มีสิ่งอื่นๆติดตามขึ้นมา เช่นพระวิหาร พระพุทธรูป สิ่งที่ก่อสร้างอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นติดตามมาหลายอย่างหลายประการ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำขึ้น แต่ของเดิมของเดิมนั้นไม่ไม่ใช่มีสิ่งที่กระทำขึ้น คือเป็นความว่างหรือแผ่นดินที่ว่าง อันนี้เป็นของที่มีอยู่ก่อน จึงชื่อว่าความว่างนั้นมีอยู่แล้ว คือไม่ต้องทำ แม่บ้านแม่เมือง ของมนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกัน ที่เราสร้างกันมา อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ไม่ต้องทำคือเป็นของเดิม คือเดิมเขาไม่มี บ้านหลังหนึ่งก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่าง อันนั้นคือเป็นของเดิม <coughs> ฉันใดก็ดี ความว่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้องทำ ก็เมื่อไม่ต้องทำแล้วจะถึงได้อย่างไร เมื่อไม่ต้องทำ จิตจะเข้าถึงความว่างนั้นได้อย่างไร ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อนี้ ก็คือ เราไม่ต้องคิดนั่นเอง คือไม่ต้องคิด ไม่ต้องนึก คือไม่คิดไม่นึกถึงอะไรทั้งนั้น เพราะว่าความนึกหรือความคิด อันนี้มันเป็นสิ่งที่มาทีหลัง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทีหลัง แล้วก็มา บดบัง ความว่างที่มีอยู่เดิมเสีย ก็กลายเป็นจิตที่ไม่ว่าง กลายเป็นจิตที่ไม่ว่าง เป็นจิตที่มืดมน เป็นจิตที่ วุ่นวาย ความวุ่นวาย ปกคลุมเต็มไปหมด ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จะทำอย่างไร จึงจะว่างได้ จิตจึงจะว่างได้ ก็คือไม่นึกไม่คิดนั่นเอง ถ้าไม่นึกไม่คิดไปแล้ว เลิกนึกเลิกคิดไปแล้ว ก็ถึงความว่าง ความว่างนั้นไม่ต้องทำ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทีนี้วิธี ที่จะไม่นึกไม่คิดนั่นแหละ จะไม่นึกไม่คิดได้อย่างไรไอ้ตอนนี้ล่ะ มันทำให้เกิด ความยากขึ้นมา ว่าทำอย่างไรหนอ จึงจะไม่นึกไม่คิดได้ ถ้ายังนึกยังคิดอยู่ตลอดไปแล้ว จะไม่เป็นสมาธิ คือจะไม่เป็นสมาธิ จะไม่เข้าถึงความว่าง ตามความหมายของสมาธิทำใจว่าง <coughs> ว่าไป จะทำใจให้ว่างเหมือนกับที่กล่าวนี้ ก็ดูจะเป็นการยาก ก็ในเมื่อ เกิดมาเป็น ความ ทำยากขึ้นมาดังนี้ ท่านก็มีขั้นตอนให้ คือท่านมีขั้นตอนให้ ท่านให้แบ่งเป็น สามการ ท่านให้แบ่งเป็นสามการ คือ อดีตการ ผ่านมาแล้ว อนุอนาคตการ จะมาข้างหน้า ปัจจุบันการ มีอยู่ในปัจจุบัน คือกาลปัจจุบันปัจจุบันนี้ หรือเฉพาะหน้าอันนี้เรียกว่าปัจจุบันการ ถ้าว่าง ทั้ง อดีตการ ทั้งอนาคตการ และทั้งปัจจุบันการคือหมายความว่าไม่นึกไม่คิดถึง การทั้งสามนี้แล้ว ก็เข้าถึงความว่างเป็นความว่าง แต่ขั้นตอนที่ท่านแบ่งไว้ เราจะทำให้ มันเป็นขั้นตอนขึ้นมา ก็กำหนดเป็นสามการดังที่ว่านี้แหละ เราเอา อดีตการออกไปก่อน เอาอดีตการกับอนาคตการออกเสีย ให้เหลือแต่การเดียว คือปัจจุบันการ ก็เมื่อเราเอาอดีตการออกไป อนาคตการออกไป ก็คือไม่นึกไม่คิดถึงข้างหน้าข้างหลังนั่นเอง ที่ล่วงมาแล้วก็ไม่นึกถึง ที่ยังไม่มาถึงก็ไม่นึกถึงเหมือนกัน เมื่อเอาการทั้งสองออกไป ก็ชื่อว่า ว่างไปแล้ว อดีตการว่างไปแล้ว และไม่นึกถึงข้างหน้า อนาคตการก็ว่างไปแล้ว คือว่างข้างหน้าว่างข้างหลัง คือไม่มีแล้ว ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เหลือแต่ปัจจุบันการ ปัจจุบันการ ก็ยังชื่อว่าไม่ว่าง ก็จะต้องทำให้ว่างต่อไป ทีนี้สมาธิในปัจจุบันกาล ท่านแบ่งขั้นตอน ไว้ ให้กำหนดธรรม ให้เป็นปัจจุบันกาลก็ เช่นว่าพุทโธพุทโธ นึกถึงพุทโธพุทโธอันนี้คือเป็นปัจจุบันกาล การนึกถึงพุทโธพุทโธเป็นปัจจุบันกาล ให้มารวมอยู่ที่ปัจจุบันกาล อดีตกาลอนาคตกาลว่างไปแล้ว แต่ปัจจุบันกาลยังไม่ว่าง ก็ให้มารวมอยู่ในปัจจุบันกาล การนึกถึงพุทโธพุทโธ อยู่เสมอติดต่อกัน อันนี้ก็เป็นสมาธิ คือจิตนั้นอยู่ใน ในปัจจุบันกาล แต่ยังไม่ใช่จิตว่างเตื้อ คือจิตยังไม่ว่าง คือยังไม่ว่างปัจจุบันกาล เพราะฉะนั้นต้องทำให้จิตอยู่ในปัจจุบันกาลติดต่อกัน ติดต่อกัน ตั้งแต่ หยาบจนถึงละเอียด คำว่าหยาบจนถึงละเอียด นั้นก็คือหมายถึงอารมณ์หยาบ จนมาถึงอารมณ์ละเอียด ในปัจจุบันกาลนั้น เช่นนึกถึงอะไรล่ะ เช่นนึกถึงความ ตายสักอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ นึกถึงความตาย อันนี้เป็นอารมณ์หยาบ นึกไปนึกไปนึกไปอยู่อย่างเดียว นึกแต่ความตายอย่างเดียวนั่นแหละ นึกคิดอยู่แต่ความตายอย่างเดียว คือคิดด้วยทั้งคิดและทั้งนึกนั่นแหละ คือรวมกัน เรียกว่า ทั้งความนึกและทั้งความคิดว่าความตายมันเป็นอย่างไร เมื่อนึกคิดอยู่อย่างนี้จิตก็เป็นสมาธิละเอียดขึ้นไปละเอียดขึ้นไป เมื่อละเอียดขึ้นไป มันจะ มันจะเป็น อันอื่นเกิดขึ้นมาแทน คือจะมีอันอื่นเกิดขึ้นมาแทนเรียกว่านิมิตก็ว่าได้ คือมันจะเป็นนิมิตขึ้นมาใหม่ อันเป็นอารมณ์ละเอียด ก็จะเป็นนิมิต คือ ความตายเหมือนกันหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่มันเป็นอารมณ์ละเอียด อันนี้ก็เป็นปัจจุบันกาล ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม้จะเอาอารมณ์อันอื่น เช่น เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ มังสา อันนี้ มา นึกมาคิดก็ได้ อันนี้ก็เป็นปัจจุบันการเหมือนกัน แต่ บางท่าน เห็นว่าการนึกความคิดนี้จิตยังไม่แนบแน่น เป็นปัจจุบันการ อันให้เกิดเป็นอัปปนาสมาธิขึ้นมาได้ มันก็เลยใช้ กสิณ มันก็เลยใช้กสิณคือว่าเพ่ง เพ่งเป็นสีหรือเป็นรูปร่างให้จิตอยู่กับที่ไปเลย เช่นนึกถึงสีแดง หรือนึกถึงดวงไฟ หรือแสงพระอาทิตย์เมื่อเวลาเริ่มขึ้น หรือเริ่มตกอย่างนี้จะเป็นสีแดง ท่านก็ให้นึกเป็นสี หรือจะนึกเป็นสีเขียว จะนึกเป็นสีเหลืองหรือจะนึกเป็นสี ขาว ก็ได้ ก็ให้นึกอยู่เป็นสีอยู่อย่างนั้น คือเหมือนกับตาเห็น อันนี้ท่านว่าเป็นสมาธิที่แนบแน่น เป็นอัปปนาสมาธิ เรียกว่าเป็นตัวปัจจุบัน ชัดเจน ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้ อันนี้ยังเป็นตัวสังขารยังเป็นตัวปัจจุบันการ ท่าน ให้ดำเนินต่อไป ก็คือทำให้ว่าง ตอนนี้ตอนสุดท้ายนี้ต้องทำให้ว่าง ถ้าไม่ว่างก็จะติดอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเป็นคนติดติดในอารมณ์ไปเสีย อาจจะ เข้าป่าเข้ารกอะไรไปยืดยาวจนไม่มีที่จบสิ้นก็ได้ถ้าติดในอารมณ์หรือติดในรูปกรรมฐาน เพราะฉะนั้นท่านจึงต้อง สอนให้ทำให้ว่างต่อไป ย้อนกล่าวถึงผู้ที่เจริญสมาธิบริกรรมพุทโธพุทโธ เวลาจิตที่จะว่าง เวลาจิตที่จะว่าง ไม่ได้มีผู้รู้แนะนำ ก็ไปไม่ถูกอีกนั่นแหละ ไปไม่ถูกอย่างไร คือว่าก็จะยึดถือแต่พุทโธนั่นแหละ ถ้าว่าลืมคำพุทโธ ก็จะต้องเอาคำพุทโธนั่นแหละมาว่า หรือเวลาจิตที่จะสงบจะว่าง ก็ไปนึกถึงพุทโธอีกมันก็ไม่ว่าง อันนี้คือไม่ได้ความแนะนำจากครูบาอาจารย์ เหมือนกับว่าเดินจะถึงจุดหมายแล้วแล้วก็ย้อนกลับหลังแถมเดินจะถึงจะถึงก็ย้อนกลับหลังแถม มันก็ไม่ถึง จุดหมายสักเตื้อคือหมายความว่าไม่เข้าถึงความว่าง <coughs> ก็เพราะฉะนั้น เมื่อเจริญเป็นต้นว่าพุทโธพุทโธพอจิตสงบเข้าถึงความว่างแล้ว ก็ต้อง ทำจิตนั้นให้ว่างคือหมายความว่า ไม่ให้มีปัจจุบัน ไม่ให้มี จิตที่ยึดเกาะ หรือเกาะมั่นอยู่ให้ว่างไปเลย ไม่ให้มีอดีตไม่ให้มีอนาคตและไม่ให้มีปัจจุบัน คือ การทั้งสามนี้มันจะหายไป อันนี้ก็เรียกว่า เข้าถึงความว่าง คือความว่างนั้นไม่ต้องทำ ก็เป็นนั้นว่า ทำแต่ จิตที่ไม่ให้นึกคิดเท่านั้นคือทำไม่ให้นึกและทำไม่ให้คิดนั่นแหละ เมื่อไม่นึกไม่คิดมันก็เป็นความว่าง ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านพระคุณเจ้ากล่าวมาหรือบรรยายมาถึง คำว่าทำจิตอย่างไร จึงจะเข้าถึงความว่างหรือเป็นความว่าง ก็คือความว่างนั้นไม่ต้องทำ ทำแต่ การปล่อยวางเท่านั้น คือปล่อยวางอดีตปล่อยวางอนาคตและปล่อยวางในปัจจุบัน อันนี้ก็ชื่อว่า เป็นการเดิน สมาธิที่ถูกต้อง ของความหมาย คือสมาธิปล่อยวาง สมาธิว่างทำใจว่างคือสมาธิที่ปล่อยวาง ประชาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายแสดงมาย่อๆขอยุติลงด้วยประการฉะนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ